สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกใหม่นะครับของสวนยายเกดนะครับโอเคเรามาดูกันเลยว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะครับ นี่เลยนะครับนี่เป็นลูกไก่นะครับลูกไก่เกิดใหม่นะครับโอเคนะครับลูกไก่ตัวนี้จะมีสีขาวล้วนนะครับเป็นสีธรรมชาติเลยนะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์เขาจะเป็นตัวสีขาวนะครับส่วนแม่พันธุ์จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ โอเคตัวนี้คือสีน้ำตาลนะครับลักษณะของตัวเมียนะครับที่หลายๆสำนักบอกนะครับ ที่อยู่ใน YouTube ก็ดีนะครับหรือใน Google ก็ดีนะครับก็จะบอกว่าสีนี้เป็นตัวเมียนะครับเพราะว่าแม่พันธุ์เขาเป็นสีแดงนะครับพ่อพันธุ์เป็นสีขาวนะครับนั่นคือ White Ireland Rose นะครับส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นสีขาว ผสมดำนะครับตัวนี้นะครับ กูรูที่บ้านนะครับนั่นคือแม่บ้านผมเองนะครับก็สันนิษฐานไว้แล้วว่าคือตัวเมียนะครับเพราะว่าดูจากปีกนะครับดูจากปีกของเขานะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็จะคอยดูกันต่อไปนะครับโอเคสำหรับท่านใดนะครับที่ มองว่าลูกไก่แรกเกิดมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นปกติมากนะครับที่จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ปกติสำหรับคนทั่วไปจริงๆนะครับแต่สำหรับเกษตรกรอย่างเรานะครับที่ เลี้ยงไก่ไข่นะครับ เราก็ สามารถเพาะพันธุ์ ไก่ของเราเองได้นะครับนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราจะมีแม่พันธุ์นะครับในการ เลี้ยงแล้วก็จำหน่ายไข่ไก่นะครับก็จะเซฟต้นทุนลงไป อีกนะครับแล้วก็จะมีลูกไก่ไว้ขายนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังมองว่าการเลี้ยงไก่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยากนะครับซื้อกินง่ายกว่านะครับผมอยากให้มองอย่างนี้นะครับว่าไข่ไก่ออร์แกนิกของเรานะครับ มันจะเลี้ยงยากนิดนึงฟองเล็กกว่าไข่ไก่ตามตลาดทั่วไปนะฮะแต่สำหรับหลายๆท่านนะครับผมยกตัวอย่างเช่น คนที่ป่วยนะครับที่ต้องทานยาหมอเป็นประจำนะครับ เขาต้องทานไข่ไก่แบบออร์แกนิกนะครับก็คือไข่ไก่เลี้ยงเองเหมือนที่ผมเลี้ยงนะครับเพราะว่าจะปลอด ยานะครับก็คือ ยาปฏิชีวนะนะครับเพราะว่าคนที่ เป็นคนป่วยเขาทานยาปฏิชีวนะอยู่แล้วนะครับพอมากินไข่ไก่ที่มียาปฏิชีวนะมากอยู่แล้วก็จะทำให้ยาตัวนั้นไม่มีผลรักษาโรคนะครับถ้าได้กินไข่ไก่ที่แบบออร์แกนิกนะครับแบบมีผักแล้วก็เลี้ยงแบบไม่ใส่สารเร่งนะครับ เขาก็จะทานอาหารได้แล้วก็สุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้นครับให้มองตรงนี้นะครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรหลายท่านนะครับที่อยากจะเลี้ยงสัตว์นะครับอยากเลี้ยงไก่ไข่นะครับเป็ดไข่นะครับแล้วก็ สามารถ ปรึกษาหรือว่าให้ความรู้กับทางเราได้นะครับเราสามารถแลกเปลี่ยน แชร์ความรู้กันได้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ